เอาละครับ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมา แนะนำนะครับ แล้วก็ เปรียบเทียบนะครับ ตัวกำลังขุดนะครับ ที่ ขุด Bitcoin เนี่ยนะครับ ในเว็บ nicehash นะครับ สำหรับตัวที่เครื่องขุดนะครับ ที่ใครที่มีการ์ดจอแรงๆ หรือว่ามี rig นะครับ ก็จะไม่เห็นยอดนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า จะค่อนข้างทำกำไรหรือว่า ขุด Bitcoin ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่ มีคอมแบบ มีการใช้งานแล้วก็มันจะมีเวลาบางเวลานะครับ ที่ เราไม่ได้ทำงานตลอดเวลาเนาะ เราสามารถนะเปิด ตัวขุดอันเนี้ยนะครับ เปิด ลงโปรแกรมระบบขุดนะครับ ไว้ในเครื่องแล้วก็เปิด ทำการขุดเอาไว้ ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ให้มาซีเรียสว่าเอ้ย เปิดไปแล้วนะครับ คอมจะพังหรืออะไรยังไง จริงๆแล้วระบบอะนะครับ มันค่อนข้าง safety นิดนึง นะอันนี้ผมขุดโดยที่ไม่ได้เอา rig มาเชื่อมนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอา rig มาใส่ไว้ อันนี้เอามาทดลองให้ดูนะครับ อีก ID หนึ่งนะครับ ที่ผมมีเนาะ โดยการใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ จริงๆก็เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ รุ่นเก่าด้วยนะครับ ที่ผมเอาไว้ใช้งาน จริงๆเป็นตัวเก่าเก็บแล้วนะครับ ผมเอา มาลองขุดดูนะครับ เปิดประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ อันนี้ยอดเนี้ย2 สัปดาห์ ประมาณนะครับ ประมาณไม่ถึง 2 สัปดาห์นะครับ ก็ขุดได้ค่อนข้างเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเยอะนะ แต่ผมว่าเรื่อยๆ เพราะว่าผมเปิดไปทำงานไปเนาะ อันนี้ผมเอาตัวเครื่องเก่ามา test นะครับ ว่ามันขุดได้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้เปิดมา2 สัปดาห์แล้วนะครับ ประมาณ2 สัปดาห์ ยังไม่ถึง2 สัปดาห์ดี นะครับ ยอดนี้เนาะ ถามว่ากินไฟไหม จริงๆมันก็คือกินไฟเท่ากับที่เรานั่งทำงานอยู่หน้าคอมนะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่ามันขุดได้ประมาณไหน นี่เปิด mining อยู่นะครับ ณ เวลานี้ เนี่ย ได้ประมาณนี้ นะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ มันได้ค่อนข้างน้อย นะครับ แต่ ผมจะเอามาให้ดูเนาะว่าตัวคอมเก่าๆนะครับ ที่แบบ เก่า อันนี้ผมให้ดูสเปคคอมผมด้วยนะครับ นี่โน้ตบุ๊ก นะครับ เนี่ย Core i7 อ่ะ Gen 2 เองนะครับ เครื่องเก่ามาก อันนี้รุ่น ไอ้เครื่องนี้ผมซื้อมาประมาณ 10 กว่าปีได้แล้วนะครับ ก็ยังเอามาขุดได้เนาะ ช่วงที่ตอนนั้น Core i7 เพิ่งมาใหม่ๆนะครับ ผมเอามาใช้งานช่วงนั้น เนี่ย นะครับ สำหรับ ตัว ขุด nicehash นะครับในคอมเก่าๆเนาะผมก็ลองมาขุดแล้วนะครับก็ขุดได้แล้วก็เปิดได้เรื่อยๆนะครับคอมไม่มีปัญหาเนาะไม่เกิดปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับ คือ ระบบอะนะครับมันไม่ได้ดึงประสิทธิภาพการทำงานของคอมมา 100% นะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมตัดต่อทำนู่นทำนี่ด้วยคอมเครื่องนี้นะเพราะว่าเครื่องนี้มันเคยมีโปรแกรมเมื่อก่อนผมเคยเอามาทำงานตัดต่อ นะครับ ก็ยังทำได้ยังมีการ render ได้ทั้งๆที่เปิดตัวเนี่ยกำลังขุดพวกนี้ไว้นะครับ ถามว่ามัน drop ไหมตรงนี้มันก็ drop นิดนึงนะครับมันไม่ได้แรงขึ้นนะครับเพราะเนื่องจาก CPU ที่เราดึงไปใช้งาน ด้านอื่น นะครับ ตัวของ nicehash นะครับก็จะ ทอนนะครับตัวCPU ที่เราใช้งานให้มันลดลงพูดง่ายคือขุดได้น้อยลงนะครับในขณะที่เราเปิดอย่างอื่นด้วย นะครับ ถามว่าเครื่องทำงานหนักไหมมันก็ต้องทำงานเรื่อยๆนะครับผมไม่มองว่ามันทำงานหนักมากนะครับมันทำงานเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าผมลองเอาไอ้โน้ตบุ๊กเครื่องเนี้ยเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ยังเปิดได้เรื่อยๆนะครับคอมไม่ได้ร้อนมากนะครับเพราะว่าคอมผมอะถ้าเกิดมันร้อนมากๆมันจะดับไปเองนะครับแล้วผมก็ตั้งไว้ถ้าดับไปแล้วนะครับให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมัน เมื่อมีการเปิดขึ้นมามันก็เปิดขุดต่อได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ลองเช็คหลายรอบแล้วผมลองปิดไปนะครับตัว restart เนี่ยที่เปิดขึ้นมาแล้วสตาร์ททำงานนะครับ ผมลองปิดไปแล้ว นะครับก็ปล่อยไว้จนถึงเช้านะครับ ตัวระบบ ก็ยังอยู่มาถึงตัว run เนี่ยยังอยู่แสดงว่าเครื่องไม่ได้ดับเลยนะครับมันก็ไม่ได้กินสเปค หรือว่าทำให้เครื่องร้อนมากจนเกินไปนะครับ อันนี้สำหรับ เครื่องของผมเนาะสำหรับเครื่องของคนอื่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่มีเป็นCPU Core i3 หรือ Core i5 รุ่นเก่าๆนะ Gen 1 Gen 2 หรือพวกเนี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่ามากๆอ่ะเป็น10 ปีแล้วนะครับ ก็ยังสามารถนำมาขุดได้นะครับ สำหรับใครที่ คิดว่าคอมเก่าๆมันที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับที่ยังเปิดติดยัง แบตเสื่อมหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันยังเสียบติดได้นะครับเสียบปลั๊กไฟต่อตรงได้นะครับ ก็ ลองเอามาขุดดูนะครับหรือ ท่านใดที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ CPU ก็ดีหรือไม่ก็PC ตั้งโต๊ะนะครับหรือว่า โน้ตบุ๊กนะครับที่ทำงานอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ย ลองติดตั้งนะครับลองมาใช้งานกันดู มันก็ได้ Bitcoin เหมือนกันนะครับเปิดขุดเนาะ อันนี้ก็เอามาโชว์ให้ดูนะครับว่า คอมเก่าๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ บางคนบอกว่าโอ้ต้องคอมแรงๆเท่านั้นถึงจะขุดได้อะไรเงี้ย คือผมไม่ได้มองเรื่องขุดได้เยอะหรือว่าคุ้มค่าค่าไฟค่าอะไรนะครับ คือผมมองว่าไหนๆเราก็นั่งทำงานอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถนำคอมเก่าๆหรือคอมปัจจุบันก็ได้นะครับ มาเปิดขุดก็ได้นะครับ มันก็ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ผมเอา ID นี้มา test ให้ดูนะครับ ไม่มีผ่าน หลีกเหลือกอะไรเลยนะครับ อันนี้คือ 100% ด้วยคอมเครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ นี่คือสเปคนะครับ นี่นะครับ สเปคนี้คือ 10 ปีที่แล้วแรงมากนะครับแต่ตอนนี้คือแบบ Core i3 ยังเทียบไม่ติดเลยนะครับ Core i3 ของปัจจุบันเนี่ยคือไอ้เครื่องนี้เทียบไม่ติดเลย นะครับ ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะมาลงคลิปให้นะครับ หรือว่าใครอยากจะสอบถามเรื่องอะไรก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ